1. มาร์ทวิตติ้ง เขาเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนอิซึเอะมิดเดิลสคูล และต่อมาเป็นครูกิจกรรมสโมสรชมรมการ์ดไฟท์แวนการ์ดของโรงเรียนอิซึเอะไฮสคูล เขาเล่นนุบาทามะสายคองโก เล่าอาการของเขาก็คือ ชูราสตีลดราก้อนคาบุกิคองโก
จงปลดปล่อยคมดาบแห่งจิตใจ สุดยอดท่าไม้ตาย วิชานินจา อสูรเปลี่ยนร่างประจันบาน อสูรมังกรนินจา คาบุกิคองโก
2. คาซุมิ โอนิมารุ เกิดวันที่ 26 กรกฎาคม กรุ๊ปเลือดบี เขามีผมสีขาว ดวงตาสีเหลือง เขาถูกชิรานุยควบคุมบุคลิกและจิตใจ เขาเล่นนุบาทามะสายชิรานุย และอาการของเขาก็คือ สตีลดราก้อนชิรานุย
ด้วยตามารของเจ้า สามารถมองเห็นทุกจุดจบ ไร